มีบางสิ่งที่ซ่อนอยู่มาตลอดประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ไม่ใช่เรื่องผี ไม่ใช่เอเลี่ยน แต่เป็นระบบที่ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ทุกอารยธรรม และวันนี้ คุณจะได้รู้ คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมโบราณสถานต่างๆทั่วโลก ถึงเรียงตัวเป็นเส้นตรง นักวิทยาศาสตร์บางคนเรียกมันว่าเส้นเล แต่มีนักวิจัยกลุ่มเล็กๆ เท่านั้นที่รู้ว่า มันคือเครือข่ายพลังงานของโลก ระบบนี้ มีพลังงานบางอย่างที่สามารถควบคุมธรรมชาติได้ แผ่นดินไหว พายุ การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ มันอาจไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่เดี๋ยวก่อน มันเกี่ยวกับตัวคุณมากกว่าที่คิด การนอนของคุณ อารมณ์ของคุณอาจได้รับผลจากพลังงานที่ตาคุณมองไม่เห็น และพลังงานนี้ อาจกำลังถูกบางกลุ่มควบคุม นี่คือข้อมูลที่ไม่เคยถูกเปิดเผยในสื่อกระแสหลัก และอาจถูกกลบออก หลังจากคุณดูคลิปนี้ คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความลับที่โลกไม่อยากให้คุณรู้ อย่าลืมกดติดตามก่อนที่ทุกอย่างจะหายไป